ลูกฉันทำไมตะปุตะปะจังเลย หมั่นเคี้ยวลูกจังเลยอะไรอย่างนี้ดูก็จะแบบขยับจูไม่ไหวแล้วจูง่วงจูก็เลย ป้องกันไว้ ดู ก็จะเป็นพฤติกรรมที่แบบ <laughs> ดมอีกระวังพี่จูตดใส่งวงนะ ระวังลูกตดใส่งวงนะแม่วา วาแกล้งลูกอีกแล้วนะ ไม่ใช่วันไปโรงเรียนหรอกวันนี้แม่วา ดู ท่านใดชมคลิปนี้แล้วไม่กดไลค์กดแชร์นี้แบบ ไม่ได้แล้วนะคะแม่ ต้องกดแชร์ความน่ารักนี้เผื่อแผ่แล้วนะ <laughs> ก็จะเป็นพฤติกรรมที่แบบเอ็นดูลูกนะคะแม่เป่าก้น เป่าก้นจุ๊บก้นเหมือนคนละค่ะแม่หอมก้นหอมหน้าหอมแก้มลูกอะไรอย่างนี้ แม่วาก็เหมือนกันช้างก็เหมือนกันนะคะถ้ามีพฤติกรรมแบบเอ็นดู รักเอ็นดูก็จะประมาณนี้ค่ะแม่ ดมก้นเป่าก้นลูก อ่ะดมอีกระวังพี่จูตดใส่งวงนะ ระวังลูกตดใส่งวงนะแม่วา ระวังพี่จูเผลอปุ๊ดปุ๊ดตดใส่งวงแม่วานะ วาแกล้งลูกอีกแล้วนะ วาไม่ต้องหยอกลูกเวลานี้ลูกจะนอนแล้ว เกิดความอยากหยอกลูกขึ้นมา <laughs> ดูเอ็นดูลูกนะคะแม่แม่ค่ะไม่ใช่ว่าเขาแบบแกล้งลูกหรือว่าอะไรนะเขาแบบเอ็นดู ค่อยๆเขาเรียกอะไรสะกิด ประมาณเหมือนหยอกลูกเอ็นดูลูกหมั่นเคี้ยวลูกอะไรอย่างนี้นะคะแม่แม่ไม่ใช่แบบเป็นการแกล้งลูกหรือว่าอะไร เป็นพฤติกรรมที่เขาเอ็นดูลูกของเขา เขาก็จะเอาขา สะกิดเบาๆนะคะดู อันนี้คือเบาๆเอ็นดูลูก หลังจากที่ยืนเฝ้าน้องเมื่อกี้ ยืนเฝ้าไปจะหลับไปจะเซไปตอนนี้ก็ล้มตัวนอนลงแล้วเจอแม่วาอีก โอ้ย มีแต่คนเอ็นดู แม่วาบอกว่าจู นุนนุนดูหน้าใครแม่ดูหน้าแม่ธันวา นางเอ็นดูลูกของนาง ว่าเอ้ยว่า <laughs> ให้แม่ดู ไม่ใช่วันไปโรงเรียนหรอกวันนี้แม่วา ดู โอ้ย แม่วานี่เป็นแม่ช้างที่แบบค่อนข้างตลกนะคะแม่ เลี้ยงลูกแบบ คือแบบเลี้ยงลูกเหมือนเพื่อนเลย มีลูกเหมือนมีเพื่อน ดู เอ็นดูลูกสาวตัวเองนะคะแม่แบบว่า ลูกฉันทำไมตะปุตะปะจังเลย หมั่นเคี้ยวลูกจังเลยอะไรอย่างนี้ดูก็จะแบบขยับ ขาสะกิดเบาๆหยอกลูกนะคะแม่อารมณ์ประมาณคนหยอกลูกนี่แหละ อยากหยอกลูกจู วันนี้มาในโหมดแบบงุ้งงิ้ง <laughs> ติ๊งต้อง <laughs> โอ้ยแม่ควานก็เพิ่งเคยเห็นนะคะ <laughs> ดู อ่ะ นอนคนละมุม เมื่อกี้ยืนเฝ้าน้องไม่ไหวแล้วค่ะแม่จูไม่ไหวแล้วจูง่วงจูก็เลยขยับมานอนดีกว่า ยืนเฝ้าน้องจะหลับไปจะเซ โอ้ยพี่สาวดีเด่นนะคะแม่ค่ะ ท่านใดชมคลิปนี้แล้วไม่กดไลค์กดแชร์นี้แบบ ไม่ได้แล้วนะคะแม่ ต้องกดแชร์ความน่ารักนี้เผื่อแผ่แล้วนะ พ่อจ๋าไปตัดหญ้านะคะแม่ค่ะแม่ควานอยู่คนเดียวก็เลยใส่ข้อขาไว้เพราะว่าวันนี้น้ำป่ามาแรงมากๆเลยเดี๋ยวจะซน ไปเล่นน้ำกันได้ไหลไปกับน้ำแน่ๆเลยก็เลยแบบ ป้องกันไว้ ดู ชมความน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องจูเนียร์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ดู บ๊ายบายเร็วเจ๊ เจวา เจวาบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายแม่ๆเร็ว บ๊ายบายค่ะ